สวัสดีครับ เอฟ ซี โอ๊ตรถมือสองทุกท่านนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้นะสาวก Vigo Champ ไม่ควรพลาดเลยนะ เพราะว่ามี Vigo Champ เข้ามาอีกหนึ่งลำนะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดห้า อี Smart Cab Prerunner นะครับ ปี สองพันสิบสาม จด สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้เกียร์ออโต้ด้วยสีบรอนซ์เงินไมล์แสนโลครับ เปิดราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน หกพันหก หกพันห้า หกพันหก นะครับ สนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่านี้สภาพเดิมๆเป็นยังไง อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ รถเพิ่งเข้าร้านมา เห็นสภาพเดิมๆดิบๆเลยนะ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ให้ดูรายละเอียดนะครับ นี่รายละเอียดตัวฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงมีฮูดดักอากาศมานะฮะ รายละเอียดด้านข้างนะครับ สภาพสวยไม่มีรอยเบียดรอยชน อ่ามีมีนิดนึง ขออภัยอ่ะมีนิดนึงเดี๋ยวไปเก็บงานนะครับ ไฟหน้าเดี๋ยวเราไปขัดเพิ่มเติมนะ อันนี้เจ้าของเดิมไปเปลี่ยนเป็นไฟลูกแก้วมานะ มีไฟตัดหมอกนะครับ กระจังหน้าสภาพสวยนะเป็นโครเมียมนะครับ เนี่ยพวกรายละเอียดพวกลวดลายพวกนี้นะ เดี๋ยวเราต้องไปเก็บไปเก็บงานเพิ่มเติมนะครับ แต่รถสวยจริงๆนะ รถสวยจริงรถเพิ่งเข้าร้านมาเลยนะครับ ไม่มีการชนหนักนะครับ ล้อแม็กก็ได้ล้อแม็กขอบ สิบหก มานะ คันนี้ล้อแม็ก สิบหก นะ ดิสเบรกหน้านะ ได้ยางมิชลินนะ ได้ยางมิชลินมานะครับ ช่วงล่างสภาพสวยตามนี้เลยนะ สวยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ติดลวดลาย ที อาร์ ดี มาสีฟ้านะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวกรอบโครเมียมนะครับ ติดฟิล์มดำมาทั้งคันนะ แล้วก็กระจกเนี่ยเป็น part เดิมจากโรงงานเลยนะครับ สวยๆนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ ผ่อนเริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ดูอย่างภายในเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ รายละเอียด นี่นะครับ ภายในเบาะสวยนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านมากนี่คอนโซลนะคอนโซลแอร์แบ็กคู่หน้า เครื่องเล่นวิทยุนะครับ พวกสวิตช์แอร์ต่างๆ สภาพสมบูรณ์มีช่องจ่ายไฟ power outlet ที่จุดบุหรี่ก็มีมาให้นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะ คันนี้เป็นเกียร์ ห้า สปีดนะ ตัวรุ่นนี้นะครับ นี่ แล้วก็เนี่ยเบาะเป็นเบาะผ้าสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะ รายละเอียดของเบาะนะครับ นี่มีพรมผ้ายางมาให้ รายละเอียดที่เห็นนี่คือรายละเอียดเดิมๆของตัวรถเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถไม่ค่อยช้ำนะ รถไม่ค่อยช้ำ น่าใช้มากสำหรับคันนี้นะครับ Vigo Champ นะครับ มีเข้ามาแล้วนะ ไม่อยากให้ช้า ไม่อยากให้พลาดนะครับ นี่ดูอย่างกระจกนะครับ part เดิม แล้วก็รายละเอียดของตัวแผงประตูด้านในนะครับ สวยๆเลย รีบติดต่อเข้ามานะครับ โครงสร้างต่างๆที่เห็นอยู่ตรงนี้คือรายละเอียดโครงสร้างเดิมๆของตัวรถหมดเลยนะครับ ลูกค้านะ นี่กระจกนี่ก็ part เดิม ติดฟิล์มเข้มมานะ แต่ไม่แต่ไม่มืดมากนะ ตัวฟิล์มเนี่ยไม่มืดมากนะ สภาพสวยๆนะครับ น่าใช้ นะแล้วก็กระบะท้ายติดตัวกันกระแทก ของโรงงานโตโยต้ามาเลยนะครับสติกเกอร์ Prerunner ติดอยู่ครบนะครับด้านหลังกระบะท้าย ไม่มีร่องรอยการเบียดการคูดมานะครับ แชสซีก็สภาพสวยนะตัวละเอียดแชสซี นะเนี่ยล้อมงล้อแม็กนะครับ สภาพเหมือนกันส่วนใต้ท้องอ่ะเดี๋ยวผมมุดให้ดู นะอันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้าง อันนี้คือสภาพใต้ท้อง นะครับ น่าใช้นะครับย้ำราคาอีกทีหนึ่งนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมานะรถเพิ่งเข้าร้านมาเลย นะครับสวยๆยังไม่ได้ปรับสภาพนะสติกเกอร์ต่างๆเดี๋ยวเราต้องแกะออกอีกแล้วนะเดี๋ยวเราต้องแกะออกนี่สภาพตามนี้เลยรถเพิ่งเข้า นะครับ ไฟท้ายเดิมนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามมือจับเปิดโครเมียมนะ ตัวรุ่นต่างๆติดอยู่ครบนะครับตัวรุ่นเนี่ยพวกเนี้ย คำว่า Vigo Champ ติดอยู่เนี่ยพวกนี้เริ่มแกะแล้วเดี๋ยวเขาเริ่มแกะออกนะ เดี๋ยวทีมงานเราแกะออกให้นะครับเดี๋ยวเราปรับสภาพอีกทีหนึ่งนะรถสวยๆนะครับออกมาสวยแน่นอนเดี๋ยวเราต้องไปปรับสภาพเรื่องสีอีกนะ ส่วนกระบะท้ายนี่ ให้ดู สะโพกสะโพกซ้าย โครงสร้างตัวรถนะครับ โครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวนะทั้งสองฝั่งนะครับด้านขวาก็ไม่มีร่องรอยการชนหนัก หรือพวกแบบว่ารอยลักยิ้มรอยบุบใหญ่ๆนะมีแค่ริ้วรอยตามการใช้งาน นะครับเดี๋ยวเราต้องไปเก็บงานอีกทีนึงเนี่ยดูเชสซีนะครับอ่า ใครที่หารถกระบะวีโก้แชมป์ใช้งานอยู่นะครับนะดูคลิปนี้แล้วผมแนะนำให้รีบตัดสินใจนะผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่นาน ด้วยตัวสภาพรถ นะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยรถมือเดียวนะฮะรถมือเดียวแล้วมันก็ไมล์น้อยด้วยคันนี้นะไมล์มันแค่แสนโล นะเนี่ยดูอย่างภายใน สวยมากนะครับ ถ้าสนใจให้รีบติดต่อเข้ามานะเห็นคลิปนี้แล้วนะครับอย่าช้านะเบอร์ด้านล่างนะครับเนี่ยรายละเอียดกระจกนะครับ part เดิม ตัวโครงสร้างต่างๆนะครับโครงสร้างเดิม รวมไปถึงตัวเบาะนะครับเบาะคนขับ นี่นะครับเบาะคนขับ สภาพสวยนะ คอนโซลพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังสี่ก้านนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะกระจก มองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้า นะ สวยๆเลย น่าใช้มากเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องนะครับให้ดูเลขไมล์ นะครับให้ดูเลขไมล์ ไมล์แสนเก้าพันหกร้อยสี่กิโลเมตรนี่คือไมล์ณตอนนี้เลยนะแอร์เย็นด้วย นะครับ สวยๆเลยดูอย่างตัวแป้นเบรกนะครับแป้นเบรกไม่สึกนี่รายละเอียดด้านใต้นะครับสภาพสวย นะแผงประตูนะฝั่งคนขับนะครับแดชบอร์ดระบบ central lock กระจกพับปรับไฟฟ้าปรับขึ้นลงก็เป็นไฟฟ้าด้วย นะครับ กระจกเป็น part เดิมนะ รีบติดต่อเข้ามานะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับคันนี้นะ Vigo Champ นะอันทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของ โครงสร้างด้านหน้าและห้องเครื่องกันนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกัน เอาละครับมาดูรายละเอียดของเครื่องยนต์นะคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ดี โฟร์ ดี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า นะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องนะให้ดูการทำงานตัวเครื่องยนต์นะครับ นะแล้วก็ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันเลย นี่ผมให้ดูรายละเอียดทุกซอก นะ พัดลมนะครับทำงานปกตินะครับ แล้วก็อย่างหัวน็อต หัวน็อตฝากระโปรงนะครับโครงสร้างด้านหน้าตามซอกอะไรต่างๆนี่เดิมหมดเลย นะครับ คานหม้อน้ำนะครับเนี่ยคานหน้ารูน็อตเม็ดอาร์ค สภาพสวยนะครับ นี่ให้ดูคานด้านใน นะ ไม่มีคดนะครับไม่มีคดไม่มีงอไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำมานะอันนี้รถยังไม่ปรับสภาพจริงนะครับดูแผ่นเพจนะครับคันนี้ สอง เค ดี นะนี่ตัวเพจมกนะครับตัวโครงสร้างต่างๆ ตามซอก นะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับฝากระโปรงเองก็สภาพสวยเดิมๆเลยนะ อันนี้ฝากระโปรง part เดิม ของ Toyota เลยนี่มีตัวปั๊มอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็รวมถึงตัวยางรองเครื่องด้านในนะครับตรงนี้ก็สภาพสมบูรณ์นะโดยรวมนะน่าใช้ ผมบอกเลยคันนี้ใครได้ไปคุ้มนะด้วยเลขไมล์แค่แสนโลรถมือเดียวสภาพสวยไม่มีการชนหนักเลย สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับขอรายได้นะครับขอรายได้ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปนะขอเผื่อๆหน่อย หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเอกสารไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้คนค้ำสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับหรือจะนัดดูรถกันก็ได้นะครับรถคันนี้จอดอยู่ที่เพชรยนต์นะเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพนะครับสนใจรีบติดต่อเข้ามานะผ่อนเริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับ Vigo Champ Smart Cab Prerunner ปี สิบสามจุดสิบสี่ เกียร์ออโต้คันนี้นะครับถ้าลูกค้านะครับเห็นคลิปนี้แล้วนะถ้าชอบกดถูกใจถ้าใช่กดแชร์ไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ